ในสงครามยุคใหม่ การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และการป้องกันตัวจากอาวุธหนัก กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดผลแพ้ชนะในสมรภูมิ แม้จะมีรถถังขนาดใหญ่ที่มีเกราะหนา คอยบดขยี้แนวหน้าของศัตรู แต่ยังมีบางสิ่งที่สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายกว่านั้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันทหารราบ การบุกตะลุยแนวรับ หรือแม้แต่การสนับสนุนด้วยการโจมตีระยะไกล พาหนะที่สามารถประสานความรวดเร็ว ความยืดหยุ่น และพลังทำลายนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพสมัยใหม่ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสนามรบอย่างแท้จริง วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดยานเกราะที่กองทัพทั่วโลกไว้วางใจ ยานเกราะต่อสู้ตระกูล Bradley ในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้มีเพียงหน้าที่ทำลายศัตรู แต่พวกมันยังต้องเป็นเกราะป้องกันที่พร้อมจะช่วยชีวิตทหารในสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ การแข่งขันทางเทคโนโลยีในช่วงสงครามเย็นนำมาสู่การพัฒนายานรบที่ไม่เคยมีมาก่อน โลกในเวลานั้นเต็มไปด้วยการแข่งขันในการสะสมกำลังพลและอาวุธระหว่างสองมหาอำนาจ การออกแบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไม่เพียงแต่ป้องกัน แต่พวกมันต้องจู่โจมได้อย่างแม่นยำด้วย ในช่วงทศวรรษที่ 1960 ยานเกราะเดินเท้ารุ่นแรก เช่น M113 Armor Personnel Carrier หรือ APC ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นยานพาหนะขนส่งทหารเข้าสู่สนามรบ M113 มีคุณสมบัติพื้นฐานในการปกป้องทหารจากกระสุนขนาดเล็ก และเศษสะเก็ดระเบิด รวมถึงยังมีการติดตั้งป้อมปืนขนาด .50 เพื่อสนับสนุนการรบ อย่างไรก็ตาม M113 ถูกวิจารณ์ว่าเหมาะสมสำหรับการขนส่งทหารมากกว่าการต่อสู้จริง เพราะตัวมันขาดความสามารถในการโจมตี และสนับสนุนการรบในระยะยาวยังมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ทหารที่อยู่ในยานเกราะมักจะต้องออกมาสู้รบด้านนอก ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีเข้าไปอีก ในปี 1963 รัฐบาลสหรัฐและเยอรมนีตะวันตกได้เริ่มดำเนินการออกแบบรถถังหลัก MBT-70 และโครงการยานเกราะทหารราบที่เรียกว่า MICV 65 หรือ Mechanized Infantry Combat Vehicle โดยโครงการนี้มาในปี 65 ในระหว่างนี้กองทัพได้วางแผนอัปเกรด M113 ที่จะเชื่อมช่องว่างกับ MICV การอัปเกรดดังกล่าวได้สร้างต้นแบบออกมามากมาย และได้ถูกนำไปทดสอบ แนวคิดหลักของ MICV 65 คือการสร้างยานรบที่มีความสามารถรอบด้าน ตั้งแต่การป้องกัน การโจมตี ไปจนถึงการรองรับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในสนามรบ ยานเกราะนี้ต้องสามารถปกป้องทหารจากกระสุนขนาดใหญ่และเศษระเบิดได้ รวมถึงต้องติดตั้งระบบกรองอากาศ เพื่อป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ ชีวภาพ และเคมี ที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในยุทธวิธีสงครามสมัยใหม่ นอกจากนี้ MICV 65 ยังถูกกำหนดให้มีป้อมปืนที่ทรงพลัง เช่นปืนขนาด 20 มิลลิเมตร และมีช่องสำหรับให้ทหารที่อยู่ภายใน สามารถยิงต่อสู้กับศัตรูได้ โดยไม่ต้องออกจากยานพาหนะ ในปี 1964 กองทัพได้ขอประมูลสำหรับ MICV โดยพวกเขามอบสัญญาให้กับบริษัท Pacific Car and Foundry โดยต้นแบบแรกๆ ที่เรียกว่า XM701 ได้ถูกส่งมอบคันแรกในปี 1965 และการทดสอบเสร็จสิ้นในปี 1966 XM701 ได้รับการออกแบบโดยใช้เกราะอลูมิเนียมที่สามารถทนทานต่อกระสุนขนาด 14.5 มิลลิเมตร พร้อมกับระบบป้องกัน NBC ที่ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้กับทหารภายในยานเกราะ ตัวรถมีขนาดใหญ่พอที่จะรองรับทหารได้ถึง 9 นาย และมีการติดตั้งห้องสุขาเพื่อให้สามารถใช้งานในสนามรบได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถึงแม้จะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจหลากหลายประการ XM701 กลับต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้านเช่นขนาดและน้ำหนักที่มากเกินไปทำให้มันไม่เหมาะสมกับการรบในพื้นที่ที่ต้องการความคล่องตัวสูง ในขณะเดียวกันมีการพัฒนาต้นแบบ XM734 ซึ่งเป็นการปรับปรุงจาก M113 โดยเพิ่มการป้องกันด้วยเกราะที่แข็งแรงขึ้น และติดตั้งป้อมปืนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ต้นแบบนี้ได้รับการทดสอบในสงครามเวียดนามในช่วงปี 1967 ถึง 1972 ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทหารในสนามรบ อย่างไรก็ตาม XM734 ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ทั้งหมดของกองทัพได้ โดยเฉพาะในด้านความเร็ว และความสามารถในการรบเคียงข้างรถถัง M1 Abrams ความล้มเหลวของ XM701 และ XM734 มันได้สะท้อนถึงข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี และทรัพยากรในยุคนั้น รวมถึงปัญหาด้านงบประมาณที่ถูกริดรอนจากค่าใช้จ่ายในสงครามเวียดนาม นอกจากนี้ความไม่ลงรอยในแนวคิดการออกแบบระหว่างฝ่ายทหารและนักออกแบบยังเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้โครงการ MICV 65 ดำเนินการไปอย่างล่าช้าและขาดความคืบหน้าทำให้โครงการนี้ถูกยกเลิกและมีการเขียนข้อกำหนดใหม่ในปี 1965 ในเวลาต่อมาด้วยความสำเร็จของสหภาพโซเวียต การจัดแสดง BMP-1 ในปี 1967 กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ BMP-1 ไม่ได้เป็นเพียงยานขนส่งธรรมดา แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นอาวุธร้ายแรง ด้วยการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 73 มิลลิเมตร และจรวด AT-3 Sagger ที่มีความสามารถเพียงพอที่จะทำลายรถถังหนักได้ นอกจากนี้ทหารใน BMP-1 ยังสามารถยิงโจมตีศัตรูจากภายในยานเกราะได้ โดยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงออกมาข้างนอก สิ่งนี้ทำให้ BMP-1 กลายเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวงสำหรับกองทัพสหรัฐ เมื่อมีภัยคุกคามใหม่ หลายฝ่ายจึงคิดว่าควรนำโครงการ MICV กลับมาทำต่อ โดยหัวเรือก็คือกองกำลังพิเศษของกองทัพสหรัฐ ภายใต้การนำของพลตรี จอร์จ เคซี่ กองทัพจึงได้เปิดสำนักงานผู้จัดหาโครงการแห่งใหม่ในปลายปี 1968 เพื่อวางแผนและพัฒนายานรบรุ่นใหม่ ในช่วงปี 1969 ถึง 1970 กองทัพได้พิจารณาต้นแบบทางเลือก 2 ประเภท ที่อาจนำไปใช้ได้เร็วกว่าการพัฒนารถของ MICV รุ่นใหม่ตั้งแต่ต้น บริษัท FMC ได้นำเสนอ XM 765 ซึ่งเป็นการปรับปรุงจาก M113A1 ด้วยป้อมปืนคนเดียวที่ติดตั้งปืนขนาด 25 มิลลิเมตรและช่องยิงสำหรับทหารราบในตัว ยานพาหนะนี้มีน้ำหนัก 15 ตัน พร้อมการเสริมเกราะเหล็กแบบเว้นระยะเพื่อเพิ่มการป้องกัน อย่างไรก็ตามกองทัพได้ปฏิเสธ XM765 เนื่องจากมันมีความคล่องตัวจำกัด ไม่สามารถรักษาการเคลื่อนที่ที่จำเป็นในสนามรบได้ นอกจากนี้กองทัพสหรัฐยังได้พิจารณายานรบแบบมาเดอร์ของเยอรมันตะวันตก ซึ่งติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตร และมีเกราะเหล็กที่แข็งแรงพร้อมระบบป้องกัน NBC แต่แม้ว่ามาเดอร์จะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจ แต่ก็ถูกปฏิเสธเช่นเดียวกัน เนื่องจากไม่สามารถสะเทินน้ำสะเทินบกได้ อีกทั้งมีขนาดใหญ่และหนักเกินไปสำหรับการขนส่งทางอากาศ หลังจากที่โครงการ MICV 65 เผชิญกับความล้มเหลว และข้อจำกัดต่างๆ แต่ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้ง กองทัพสหรัฐได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการปรับปรุงแนวทางการพัฒนาใหม่ โดยพวกเขาเริ่มต้นจากการประเมินบทเรียนที่ได้จาก XM701 และ XM734 ความพยายามครั้งใหม่นี้นำไปสู่การริเริ่มโครงการพัฒนา XM723 ในปี 1972 ซึ่งถือเป็นการต่อยอดจาก MICV 65 ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนและสอดคล้องกับความต้องการของสนามรบในยุคนั้น XM723 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ด้านความเร็วและความคล่องตัวที่ยังเป็นจุดอ่อนของต้นแบบก่อนหน้า ตัวรถได้รับการปรับปรุงให้มีเกราะที่บางแต่แข็งแรงขึ้น ด้วยการใช้เกราะอลูมิเนียมแบบเว้นช่องว่าง ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนขนาด 14.5 มิลลิเมตรได้ และมีการติดตั้งระบบกรองอากาศเพื่อรองรับภัยคุกคามจากอาวุธเคมี นอกจากนี้ XM723 ยังมาพร้อมกับป้อมปืนที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ด้วยการติดตั้งป้อมปืนขนาด 20 มิลลิเมตร และช่องยิงจากภายในยานเกราะสำหรับทหารราบ การพัฒนา XM723 ยังรวมถึงการทดสอบความสามารถในการโจมตีและการป้องกันในสถานการณ์การรบจริง โดยพวกเขาเน้นความสามารถในการเคลื่อนที่ไปพร้อมรถถัง M1 Abrams ซึ่งเป็นข้อกำหนดสำคัญที่กองทัพกำหนดไว้ เพื่อให้พวกมันสามารถประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบ ความสำเร็จในช่วงต้นของ XM723 ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ในการปรับใช้ยานเกราะเพื่อรวมบทบาทการป้องกัน การโจมตี และการสนับสนุนทางยุทธวิธีไว้ในยานเกราะคันเดียว อย่างไรก็ตาม แม้ XM723 จะมีพัฒนาการที่น่าสนใจ แต่ยังมีจุดอ่อนในเรื่องของอาวุธหนักที่ใช้โจมตีเป้าหมายรถถัง ทำให้ในปี 1976 ได้มีการปรับปรุง XM723 ด้วยการเพิ่มป้อมปืนแบบ TBAT 2 หรือ TOW Bushmaster Armor Turret ซึ่งเป็นป้อมปืน 2 คนที่ติดตั้งปืน 25 มิลลิเมตร M242 Bushmaster และจรวด TOW เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทำลายรถถังหนักที่มีเกราะหนา การออกแบบใหม่นี้ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังการโจมตี แต่ยังช่วยผู้บังคับการและพลปืนมีมุมมองที่กว้างขึ้นสำหรับการวางแผนการรบ ในช่วงปี 1977 โครงการ MICV ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น XM2 และ XM3 โดย XM2 เป็นรุ่นที่ออกแบบสำหรับการรบของทหารราบ ส่วน XM3 ถูกพัฒนาเพื่อการลาดตระเวนและปฏิบัติการข่าวกรอง หลังจากการพัฒนา XM2 และ XM3 ผ่านขั้นตอนการออกแบบและปรับปรุงในช่วงปี 1970 ยานเกราะต้นแบบถูกนำเข้าสู่การทดสอบอย่างเข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพสหรัฐได้ในทุกด้าน การทดสอบเริ่มต้นขึ้นในปี 1978 โดยเน้นไปที่การประเมินความสามารถใน 3 ส่วนสำคัญ ได้แก่ การป้องกัน การโจมตี และความคล่องตัว ในระหว่างการทดสอบ XM2 และ XM3 ยานเกราะทั้งสองถูกนำไปทดสอบในสถานการณ์รบจำลองที่หลากหลาย ด้วยการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลาย เช่นพื้นที่ทะเลทราย ป่าไม้ และพื้นที่ภูเขา เพื่อดำเนินการประเมินความคล่องตัว และความสามารถในการรักษาสมดุลของตัวรถ เมื่อเคลื่อนที่ผ่านอุปสรรคต่างๆ ซึ่งผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่า XM2 สามารถเคลื่อนที่ได้ดีในสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่ และยังมีความเร็วที่เทียบเท่ากับรถถัง M1 Abrams ซึ่งทำให้สามารถปฏิบัติการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม การทดสอบไม่ได้ปราศจากอุปสรรค หนึ่งในปัญหาที่กองทัพพบคือระบบเกราะเมื่อเผชิญกับกระสุนพลังงานสูงบางประเภท ดังนั้นกองทัพจึงเพิ่มการปรับปรุง เช่นการเสริมเกราะเหล็กด้านข้าง และการติดตั้งระบบระเบิดควันเพื่อลดการตรวจจับจากศัตรู หลังจากการทดสอบอย่างเข้มข้น กองทัพสหรัฐได้รองรับ XM2 และ XM3 ในปี 1979 พร้อมทั้งกำหนดให้ยานเกราะทั้งสองเข้าประจำการในกองทัพ ในปี 1981 ยานเกราะทั้งสองได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Bradley เพื่อเป็นเกียรติแก่นายพลโอมา Bradley ผู้บัญชาการทหารที่มีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องในเรื่องการวางยุทธศาสตร์การรบ Bradley รุ่นแรกเริ่มออกจากสายการผลิตในปี 1981 โดยยานเกราะชุดแรกถูกส่งมอบให้กับกองทัพในเดือนพฤษภาคม ปี 1981 โดยกองพันแรกที่ได้รับยานเกราะคือกองพันที่ 1 กรมทหารราบที่ 41 ในกองพลยานเกราะที่ 2 ซึ่งเริ่มปฏิบัติการร่วมกับยานเกราะรุ่นใหม่นี้ในปี 1983 ยานเกราะ Bradley ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ความต้องการในสนามรบยุคใหม่ โดยเฉพาะในด้านการสนับสนุนทหารราบ การป้องกันภัย และการโจมตีเป้าหมายที่หลากหลาย ยานเกราะ Bradley ที่นิยมใช้งานในปัจจุบัน สามารถแบ่งได้เป็น 2 รุ่นหลัก ซึ่งแต่ละแบบก็ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันในสนามรบ แต่ทั้งสองรุ่นก็พัฒนาขึ้นจากโครงสร้างพื้นฐานเดียวกัน แต่มีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับหน้าที่เฉพาะ เริ่มกันที่รุ่นแรก M2 Infantry Fighting Vehicle หรือ IFV หรือที่คนทั่วไปเรียกมันว่า M2 Bradley มันถือเป็นยานเกราะต่อต้านทหารราบ ที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการรบของทหารราบในสนามรบสมัยใหม่ มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในการปกป้องกำลังพล ในสถานการณ์การรบที่รุนแรง พร้อมทั้งเพิ่มความสามารถในการโจมตีและป้องกันจากภัยคุกคามหลากหลายประเภท รายละเอียดจำเพาะของ M2 Bradley มันมีน้ำหนักมวลรวมประมาณ 30.4 ตัน โดยตัวรถมีความยาว 6.55 เมตร กว้าง 3.6 เมตร และสูง 3 เมตร ด้วยขนาดที่กระทัดรัดช่วยให้ยานเกราะสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบ เช่นถนนในเมือง หรือภูมิประเทศที่ทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อนของ M2 Bradley ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Cummins VTA 903T ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด 600 แรงม้า และทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุม ตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการสูงสุดถึง 400 กิโลเมตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง การใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Torsion Bar Suspension ทำให้ M2 สามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย เช่นพื้นทราย โคลน หรือพื้นที่ขรุขระได้อย่างราบรื่น ระบบอาวุธเป็นหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ M2 โดยป้อมปืนหลักของยานเกราะจะติดตั้งปืน M242 Bushmaster ขนาด 25 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปืนกลแบบสายพานที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิด โดยปืนนี้มีความสามารถในการยิงอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเร็ว 100 ถึง 300 นัดต่อนาที และมีระยะยิงที่แม่นยำถึง 3,000 เมตร นอกจากนี้ M2 ยังติดตั้งระบบจรวด BGM-71 TOW ซึ่งเป็นจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังที่มีระยะยิงไกลถึง 4,000 เมตร จรวดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายที่มีเกราะหนาเช่นรถถังหรือยานเกราะหนักของศัตรู ระบบจรวดนี้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลของ M2 ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มาในส่วนอาวุธเสริมของ M2 ยานเกราะติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 M2404 ที่ติดตั้งร่วมแกนกับป้อมปืนหลัก ปืนกลนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับการโจมตีในระยะประชิด และการป้องกันตัวจากทหารราบของศัตรู นอกจากนี้ M2 Bradley ยังมีพื้นที่เก็บกระสุนสำรองขนาดใหญ่ โดยมีจำนวนกระสุนสำรองสูงสุดถึง 2,000 นัดสำหรับปืนกล ในด้านการป้องกันตัว M2 ใช้เกราะที่ทำมาจากอลูมิเนียมผสมเหล็กแบบเว้นช่องว่าง ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันกระสุนขนาดใหญ่ และเศษสะเก็ดระเบิด โดยเกราะนี้สามารถต้านทานกระสุนขนาด 14.5 มิลลิเมตรได้จากทุกทิศทาง และเสริมด้วยแผ่นเหล็กเสริมที่บริเวณด้านข้างของตัวรถ เพื่อเพิ่มการป้องกันจากอาวุธพลังงานสูง นอกจากนี้ M2 Bradley ยังมีระบบป้องกันเพิ่มเติมเช่นระบบปล่อยระเบิดควันจำนวน 4 ท่อที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของป้อมปืน โดยระบบนี้สามารถสร้างม่านควันเพื่อบดบังการตรวจจับจากศัตรู และในรุ่นที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติม ยังมีการติดตั้งระบบ Bradley Urban Survival Kit ที่เสริมการป้องกันในพื้นที่เมือง เช่นการเพิ่มเกราะใต้ท้องรถเพื่อป้องกันระเบิดแสวงเครื่อง มาในส่วนของความจุและการบรรทุก M2 Bradley สามารถรองรับผู้ปฏิบัติงานได้จำนวน 3 นาย ได้แก่ผู้บังคับการพลปืน และพลขับ นอกจากนี้ยานพาหนะยังสามารถบรรทุกทหารราบได้สูงสุด 6 นาย พร้อมด้วยอุปกรณ์ครบครัน ช่องยิงที่ติดตั้งไว้ในตัวรถช่วยให้ทหารสามารถโจมตีศัตรูจากภายในได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงออกมานอกยานเกราะอีกต่อไป อีกรุ่นที่ได้รับความนิยมของ Bradley คือ M3 Cavalry Fighting Vehicle หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า M3 Bradley มันมีความเหมือนกับ M2 Bradley ในหลายส่วน เช่นโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขับเคลื่อน และระบบอาวุธหลักทั้งหมด โดยยังคงใช้เกราะชนิดเดียวกัน และสามารถป้องกันภัยคุกคามในระดับเดียวกันได้ นอกจากนี้ระบบเครื่องยนต์และความเร็วในการปฏิบัติการก็ยังเหมือนกันทำให้ M3 มีสมรรถนะในการเคลื่อนที่ที่เทียบเท่ากับ M2 แต่ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง M3 และ M2 คือการออกแบบที่มุ่งเน้นไปที่การลาดตระเวน และการปฏิบัติการข่าวกรองโดยเฉพาะ โดยพื้นที่บรรทุกของ M3 ถูกปรับให้เหมาะกับการรองรับลูกเรือเพียงแค่ 3 นาย และทหารลาดตระเวนอีกแค่ 2 คน แทนที่จะเป็น 6 นาย นอกจากนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ยังถูกดัดแปลงให้เป็นที่เก็บกระสุนเพิ่มเติม รวมถึงอุปกรณ์ยุทธวิธีต่างๆ เช่นจรวด TOW เสริม หรืออุปกรณ์สื่อสารขั้นสูง อีกหนึ่งความแตกต่างที่สำคัญคือ M3 Bradley ไม่มีช่องยิงสำหรับทหารที่อยู่ภายใน เนื่องจากมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการโจมตีของกำลังพลภายใน แต่เน้นไปที่การเก็บข้อมูลและการลาดตระเวนมากกว่า ยานเกราะ Bradley ได้เข้าสู่สมรภูมิรบจริงครั้งแรกในสงครามอ่าวเปอร์เซีย ปี 1991 หรือที่รู้จักกันในชื่อปฏิบัติการ Desert Storm ซึ่งเป็นการตอบโต้ของสหรัฐและพันธมิตรต่อการรุกรานคูเวตโดยกองทัพอิรัก ในสมรภูมินี้ Bradley ได้พิสูจน์ความสามารถของมันในหลายด้าน โดยเฉพาะความคล่องตัวและพลังโจมตีที่เหนือชั้นกว่ายานเกราะของฝ่ายตรงข้าม ยานเกราะ Bradley สามารถทำลายยานพาหนะของอิรักได้มากกว่ารถถัง M1 Abrams ซึ่งนั่นรวมถึงรถถัง T-55 และ T-72 หลายคัน การใช้ระบบจรวด TOW และปืนใหญ่ M242 Bushmaster ทำให้ Bradley สามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตาม สงครามอ่าวเผยให้เห็นข้อจำกัดบางประการของ Bradley เช่นความเปราะบางต่อการโจมตีจากกระสุนพลังงานสูง และจรวด RPG ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาชุดอัปเกรดเกราะป้องกันเพิ่มเติมในรุ่นต่อมา เช่นการติดตั้งแผ่นเหล็กเสริม และระบบระเบิดควัน หลังจากสงครามอ่าวเปอร์เซีย Bradley ได้เข้าร่วมในหลายสมรภูมิรบในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 และต้นศตวรรษที่ 21 หนึ่งในนั้นคือสงครามอิรัก หรือปฏิบัติการ Iraq Freedom ซึ่งเป็นความพยายามของสหรัฐในการโค่นล้มระบบปกครองของซัดดัมฮุสเซน ในสงครามนี้ Bradley ถูกนำมาใช้ในหลายบทบาท ทั้งการสนับสนุนทหารราบ การลาดตระเวน และการควบคุมพื้นที่เมือง Bradley แสดงความสามารถที่น่าประทับใจในสงครามอิรัก โดยเฉพาะการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และการสนับสนุนทหารราบด้วยปืนกล M2404 และจรวด TOW แต่อย่างไรก็ตามด้วยสภาพแวดล้อมการรบในเมืองที่เต็มไปด้วยระเบิดแสวงเครื่อง และการซุ่มโจมตีจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายทำให้ Bradley ต้องเผชิญความเสียหายอย่างหนัก มีรายงานว่าในช่วงสงครามอิรัก มียานเกราะ Bradley กว่า 150 คันถูกทำลาย และอีกหลายร้อยคันได้รับความเสียหายจากการโจมตี เพื่อปรับปรุงความอยู่รอดของ Bradley ในการต่อสู้ในเขตเมือง กองทัพสหรัฐได้ติดตั้งชุด Bradley Urban Survival Kit ซึ่งประกอบด้วยการเสริมเกราะไว้ใต้ท้องรถ ระบบไฟส่องสว่างพลังสูง เพื่อใช้ในยามค่ำคืน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร นอกเหนือจากสงครามในอิรัก Bradley ยังถูกนำมาใช้ในปฏิบัติการอื่นๆของสหรัฐ เช่นสงครามในอัฟกัน และภารกิจรักษาสันติภาพในพื้นที่ต่างๆ แม้ Bradley จะไม่เหมาะกับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน หรือพื้นที่ที่ต้องการความคล่องตัวสูงมากนัก แต่ความสามารถในการสนับสนุนทหารราบ และการโจมตีในระยะไกล ยังคงทำให้มันเป็นหนึ่งในยานเกราะที่สำคัญที่สุดของกองทัพ ในปัจจุบัน Bradley ได้ถูกนำไปใช้ในสงครามรัสเซียยูเครน โดยสหรัฐได้ส่งมอบยานเกราะรุ่นนี้ให้กับกองทัพยูเครน เพื่อช่วยเสริมกำลังในการต่อต้านรัสเซีย Bradley ถูกนำมาใช้ในปฏิบัติการโจมตีและการป้องกันพื้นที่ต่างๆของยูเครน แม้ว่ายานเกราะรุ่นนี้จะต้องเผชิญกับความเสียหายจากการโจมตีด้วยปืนใหญ่และโดรนของรัสเซีย แต่มันก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกองกำลังยูเครน ซึ่งหนึ่งในการต่อสู้ที่แสดงถึงประสิทธิภาพของมันได้มากที่สุดเผยให้เห็นจากคลิปวิดีโอในการสังหารรถถัง T-90 ของรัสเซียด้วยยานเกราะ Bradley เพียงแค่คันเดียวนอกเหนือจาก M2 และ M3 ซึ่งเป็นรุ่นหลักของตระกูล Bradley ยังมีการพัฒนารุ่นพิเศษอื่นๆ เพื่อรองรับภารกิจเฉพาะด้าน โดยใช้โครงสร้างและเทคโนโลยีจาก M2 และ M3 แต่มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับบทบาทและภารกิจที่แตกต่างกัน เริ่มที่ M4 C2V หรือ Command and Control Vehicle มันถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้แชสซีของ M993 ซึ่งเป็นฐานของระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง M270 MLRS โดยมันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นศูนย์ควบคุมยุทธการเคลื่อนที่อัตโนมัติที่มีอุปกรณ์สื่อสารครบครัน ยานเกราะรุ่นนี้มีจุดประสงค์เพื่อทดแทน M113A2 ที่ล้าสมัย แต่อย่างไรก็ตาม การผลิตจำนวนมากถูกยกเลิกในปี 1999 โดยมีการผลิตออกมาเพียงแค่ 25 คัน เพื่อใช้งานในกองทัพสหรัฐ ต่อมา Bradley Stinger Fighting Vehicle หรือ BSFV เป็น Bradley ที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนทีมยิงจรวด Stinger Manpad โดยเฉพาะ โดยตัวรถสามารถบรรทุกและปกป้องอุปกรณ์ยิง Stinger รวมถึงผู้ปฏิบัติการ อย่างไรก็ตาม การออกแบบดั้งเดิมของ BSFV ทำให้ผู้ปฏิบัติการต้องออกมานอกยานเกราะเพื่อใช้งานจรวด ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในสนามรบ ดังนั้นต่อมามันจะถูกแทนที่ด้วย M6 Linebacker ที่สามารถยิงจรวด Stinger ได้จากภายในยานเกราะ M6 Linebacker เป็นยานเกราะที่ถูกดัดแปลงมาจาก M2A2 ODS โดยแทนที่ระบบยิงจรวด TOW โดยแท่นยิงจรวด Stinger แบบ 4 หลอด เพื่อใช้ในภารกิจป้องกันภัยทางอากาศ ระหว่างปี 1995 ถึง 2006 ยานเกราะรุ่นนี้ถูกใช้งานในกองทัพสหรัฐ ก่อนที่ระบบยิงจรวด Stinger จะถูกถอดออก และแปลงกลับมาเป็น M2 Bradley รุ่นมาตรฐาน ต่อมาในปี 2017 บริษัท BAE System ได้นำเสนอรุ่นปรับปรุงของ Linebacker ที่เรียกว่า M-SHORAD ย่อมาจาก Mobile Short Range Air Defense ซึ่งเพิ่มระบบเรดาร์ตรวจจับ UAV และเปลี่ยนอาวุธหลักเป็นปืน XM914 ขนาด 30 มิลลิเมตร พร้อมจรวด Stinger หรือ Sidewinder อย่างไรก็ตาม กองทัพสหรัฐตัดสินใจใช้ยานเกราะ Stryker สำหรับภารกิจการป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นแบบเคลื่อนที่แทน และยังมีอีกหลายรุ่น อย่าง M7 Bradley Fire Support Vehicle ซึ่งเน้นการสนับสนุนการยิงปืนใหญ่ด้วยอาวุธเล็งเป้าหมาย และระบบสื่อสารขั้นสูง Bradley Engineer Squad Vehicle สำหรับสนับสนุนหน่วยวิศวกร ด้วยเครื่องมือกำจัดกับระเบิด และอุปกรณ์สร้างสิ่งกีดขวาง และยังมี Bradley Battle Command ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่สำหรับการเชื่อมต่อข้อมูลยุทธวิธี ในด้านการยิงจรวด M993 หรือ M270 MLRS Carrier Vehicle ที่ใช้แชสซีของ Bradley เป็นฐานสำหรับระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง ขณะที่ Black Knight เป็นยานเกราะไร้คนขับที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีของ Bradley เพื่อปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงภัย รุ่นพิเศษเหล่านี้มันแสดงถึงความยืดหยุ่นและความสามารถของ Bradley ในการรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบของกองทัพยุคใหม่ ปัจจุบัน Bradley ยังคงเป็นกำลังหลักสำคัญของกองทัพสหรัฐ โดยพวกเขามีรุ่น M2 และ M3 ในประจำการราว 4,500 คัน และมีสำรองไว้อีกประมาณ 2,000 คัน พร้อมการปรับปรุงรุ่นล้ำสมัย เช่น M2A3 และ M7 สำหรับเพิ่มศักยภาพในการรบ นอกจากสหรัฐ ประเทศอื่นๆที่ใช้งาน Bradley ได้แก่โครเอเชีย ซึ่งสั่งซื้อ M2A2 ODS จำนวน 89 คัน ส่งมอบแล้ว 44 เพื่อพัฒนากองทัพ ในขณะที่เลบานอนมี M2A2 จำนวน 32 คันสำหรับปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และซาอุดีอาระเบีย ซึ่งใช้งาน M2 และ M3 จำนวน 400 คัน ในภูมิประเทศทะเลทราย ในขณะที่ผู้ใช้งานรายล่าสุดอย่างยูเครน ซึ่งเป็นผู้ใช้งานใหม่ที่ได้รับ Bradley มากกว่า 300 คัน ภายใต้ความช่วยเหลือจากสหรัฐ เพื่อนำไปใช้ในการขับไล่รัสเซียออกจากยูเครน อนาคตของยานเกราะ Bradley ยังคงถือว่าสดใส ด้วยการปรับปรุงและพัฒนารุ่นใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง กองทัพสหรัฐได้เริ่มโครงการปรับปรุงยานเกราะนี้ให้มีระบบที่ทันสมัยมากขึ้น เช่นการติดตั้งระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ระบบตรวจจับเป้าหมายที่ล้ำสมัย และการเพิ่มเกราะป้องกันที่แข็งแรงกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนายานเกราะรุ่นต่อไป ภายใต้โครงการ Optionary Man Fighting Vehicle ซึ่งอาจจะมาแทนที่ Bradley ในอนาคต แต่ด้วยความสามารถที่หลากหลาย คิดว่ายานเกราะ Bradley จะยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของการรบในหลายประเทศ การใช้งานยานเกราะ Bradley อย่างแพร่หลาย มันสะท้อนถึงคุณค่าของยานเกราะนี้ ในฐานะเครื่องมือยุทธวิธีที่หลากหลายและแข็งแกร่ง แม้จะมีการพัฒนาอาวุธรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่ในบางส่วน แต่ Bradley ยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบ และคาดว่ามันจะยังคงใช้งานต่อไปอีกหลายทศวรรษ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวของเครื่องจักรสงครามในเรื่องต่อไป ถ้าหากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมมีเรื่องไหนที่คุณอยากฟัง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้วอร์โซนและช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ